เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปสปอนเซอร์นะครับเป็นเว็บ DMarket นะฮะสำหรับเว็บนี้นะฮะก็เป็นเว็บที่เอาไว้ซื้อขาย skin นะครับผมแล้วก็เหมือนทำการเทรดได้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะฮะเข้ามาแล้วเนี่ยครับผมก็ต้องขอเตือนท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่าเวลาที่ผมมาอัดคลิปอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผมโอเค สำหรับเว็บนี้นะฮะเข้ามาแล้วก็กด login กันก่อนเลยนะครับส่วนตัวผมใช้ Steam นะครับในการ login เข้ามานะครับผมเมื่อเรา login เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยฮะเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะว่าเราจะเลือกเป็นเกมไหนนะครับผมเลือกเป็นเคาน์เตอร์ละกันนะครับผมโอเค ทางเว็บก็จะ reload แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็จะขึ้นเป็นเคาน์เตอร์ให้แล้วก็ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น Inventory ของเรานะครับกับเกมต่างๆที่เราเล่นไว้นะหรือได้ของมาหรือว่าเว็บนี้เนี่ยเขาจะมีให้เลือกเกมไหนนะครับผมแต่ช่องเราก็เป็นเคาน์เตอร์เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกเคาน์เตอร์มานะครับพอเราเลือกเป็นเคาน์เตอร์มาแล้วเนี่ยวิธีการใช้งานเว็บนี้ก็แสนจะโคตรง่ายมองไปที่ทางขวามือที่ไอ้3ขีดเนี้ยกดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็ดูว่าเราอยากได้ ปืนอะไรสมมติว่าผมจะเลือกเป็นปืน AWP นะครับผมก็เลือกไป ผมเขียนก่อน <laughs> ขอโทษ ผมเขียนเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็เลือกเป็น AWP นะครับติ๊กเข้าไปเลยนะครับเมื่อเราติ๊กเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น AWP เต็มไปหมดเลย นะครับผมแล้วก็เราสามารถเลือกเกรดของมันได้ด้วยนะครับผมหรือว่าจะเลือกเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับ ว่าจะเลือกเป็นราคาที่แบบว่าสูงที่สุดมาก่อนเลยเป็นอันดับแรกหรือว่าเราจะเลือกเป็น ราคาที่ต่ำที่สุดมาก่อนเป็นอันดับแรกนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกในส่วนของตรงนี้เราสามารถที่จะเขียนบอกได้นะครับว่าเราจะเอาราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่สมมุติว่าผมอยากได้สักประมาณ50ถึง100เราก็สามารถ พิมพ์ได้นะครับแล้วก็เว็บเนี่ย มันก็จะรันไปนะครับตั้งแต่ราคา50ถึง100นะครับผม ก็จะมีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผม ในส่วนของไอตัวแม่กุญแจเนี่ยฮะก็คือถ้าล็อกอยู่แบบนี้ก็คือยัง เทรดไม่ได้นะครับก็คือเหมือนมันติด cooldown 7 วันอยู่แต่ในส่วนที่มันไม่ล็อกเนี่ยก็สามารถเทรดได้เลยนะฮะไม่ติด cooldown แต่อย่างใดในส่วนของตรงนี้นะฮะตรงไอ้เจ้าซ้ายขวานี่เราสามารถ ที่จะเปิด ขยายใหญ่ นะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้นะครับฝั่งขวานี่ก็จะเป็นตลาดนะครับส่วนฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็น คลังของเรานะฮะตรงนี้สามารถกดยืดแบบปิดได้นะครับทีนี้มาดูในส่วนของ คลังของเราเนี่ยครับก็จะมีฟิลเตอร์เหมือนกับทางขวามือ ก็คือกดเจ้า3ขีดเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็สามารถ search ได้เหมือนกันนะครับว่าเราจะ search เอาแบบไหนนะฮะก็มี โอ้มีทุกปืนแหละฮะ <laughs> ก็กดติ๊กไปสมมติว่าอยากได้เป็น AK นะครับแล้วก็กดติ๊กไปมี AK อยู่กระบอกเดียวนะทั้งคลัง <laughs> นี่ครับแล้วก็สามารถเลือกเกรดได้ด้วยนะครับผมโอเคไฟฟ้าใช่ไหมเป็นฟอนต์สีส้มๆเหลืองๆนะฮะในที่นี้ผมเรียกส้มไปก่อนละกันนะครับผมเป็นสีส้มปึ๊บ กับสีเขียวเอ๊ะมันคืออะไร เรากดประกอบเลยฮะ แล้วเราก็ดูนะครับก็คือในส่วนของสีส้มเนี่ยครับมันก็จะเป็นราคาร้อนนะครับผมก็คือเหมือนกับว่าเรากดขายเลยเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ย now อ่ะ เรากด now เนี่ยครับมันก็จะได้แค่นี่ครับ 5.18 ซึ่งมันก็คือราคาร้อน ในภาษาไทยง่ายๆ <laughs> แต่ถ้าเราไม่รีบ เราไว้สัก3วัน7วันหรือว่า8วันเนี่ยเราก็จะได้ราคาที่ เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่ก็คือเยอะนะฮะสำหรับคนไม่รีบแต่ถ้าคนรีบก็คือได้น้อยเลยไง โอเคงั้นเราลองมาขายสัก อัน2อันนะครับผมในส่วนนี้ผมจะลองขายเป็น อะไรดีนะเอาเป็น2อันนะครับกระบอกนี้เป็น โอ้ไม่ได้เล่นนานลืมชื่อแล้วไฟเซเว่นเป็นไฟเซเว่นกับ UMP นะครับผมแล้วกด sell ดูนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะได้แค่ 0.29 ดอลนะซึ่ง ลองสัก 7 วัน อ๋อนี่แพงกว่าแค่ 0.01 นะฮะเราลองแค่ 7 วันก็พอครับนี่ 2 อัน 7 วันเท่ากันนะ โอเคแล้วลองกด sell ดูครับผม ทางเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะทำการ ส่งลิงก์แลกเปลี่ยนนะครับไปให้ยัง Steam ของเราที่เชื่อมเข้ามาในเว็บนี้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าต้องใส่ลิงก์เทรดไหมนะครับนี่กด Accept Trade ไป กดปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งมาประมาณหน้านี้นะครับแล้วผมก็กด yes yeah กด accept ไปแล้วเราก็ต้องไปยืนยันในโทรศัพท์อีกทีหนึ่งด้วย นะครับผมโอเคเนี่ยฮะก็คือเมื่อเรายืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะใช้ ระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมในการเทรดลงมานะครับผมแล้วเราก็ go to sell เลยนะฮะโอเค อันนี้มันก็จะลงขายอยู่นะครับผมอันนี้ ประมาณ 7 วันด้วยกัน นะครับซึ่งระบบตรงนี้นี่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันมีการคำนวณอะไรยังไงอยู่นะครับ โอเค แต่ว่าเว็บนี้นะฮะเวลาเราลงขายอะไรไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดูได้นะครับทางขวามือก็คือเราสามารถไปเช็คประวัติได้นะครับผมแล้วก็ถ้ามันมีปัญหาเราก็สามารถที่จะ แจ้ง support เขาได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็คือผมลงขายไป2อันล่าสุดนะครับผมโอเคมาในส่วนของเรื่องการแลกเปลี่ยนหรือว่าเทรดกันเนี่ยฮะก็ใช้งานง่ายๆนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็น สมมุติว่าเรามีอยู่2อย่างที่เราอยากจะแลกเปลี่ยนนะครับก็คือ คราวนี้ผมลองไปใส่ฟิลเตอร์ดูนะฮะตอนนี้ราคาประมาณ รวมๆแล้วเนี่ยคือประมาณ 2.24 นะครับผมจะเอาไม่เกินสักประมาณ2แล้วกันนะครับจาก0จัดไป ปึ๊บก็รอเว็บหาให้นะครับผมก็จะเป็น 1.9 ดอลนะครับผมแต่ว่ามันติด2วันนี่ คือลองเลือกลงมาก่อนนะครับผมแล้วกด exchange มาปั๊บ ทีนี้เนี่ยฮะก็คือเจ้า2อย่างเนี่ยครับเวลาเราจะเอามาแลกเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งในเว็บ Dmarket เนี่ยเขาจะคิดเป็นเงินที่เป็นแบบสีส้มนะครับผมไม่ใช่สีเขียวนะก็คือเขาจะคิดเป็นแบบสีส้มแทนแล้วก็สามารถเอามาแลกเป็นอย่างนี้ได้นะครับในส่วนของเนี้ยเขาก็จะ มีการ ทอนให้ด้วยนะครับผมโอเคอันนี้มันอาจจะน้อยไปเดี๋ยวผมลองเลือกแบบเยอะๆดูนะครับให้มันแบบเกินราคาแล้วเรามาดูกัน คราวนี้เนี่ยพอมันเกินราคาเลยครับทำยังไง เขาบอกว่า ไอ้ที่เรามีอยู่2อันเนี่ยฮะสำหรับ4อันที่อยู่ใน Market เนี่ยคุณจะต้องจ่ายเพิ่มนะอีก 2.33 เนี่ยเพื่อให้มัน แลกเปลี่ยนกันได้นะครับแต่ว่าในส่วนของตรงนี้ถ้าคือเรามีเงินในเว็บอยู่แล้วเนี่ยครับก็สามารถที่จะเทรดได้เลยนะครับก็คือเอาเงินตรงเนี้ยมารวมกับไอเทมของเราเนี่ยได้เลย นะครับแล้วไม่เพียงแต่เช่นนั้นนะคะเราสามารถที่จะแลกเป็นเกมอื่นได้ด้วยนะครับผมสมมติว่าผมเลือก Dota 2 มานะครับเป็น2ดอลที่ผมได้พิมพ์ไว้นะครับผมก็ลองเลือกมาสัก2ตัวนะครับแล้วก็ ลองกดแลกเปลี่ยนดูอ่ะ ก็คือ เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนแบบว่าไม่ใช่เคาน์เตอร์ได้นะครับเอาจะเอาเคาน์เตอร์ไป Dota หรือเอา Dota ไปเคาน์เตอร์อะไรนี้มันก็สามารถทำได้นะครับสำหรับเว็บนี้มาดูในส่วนของการถอนสำหรับเว็บนี้นะครับผมเวลาเราจะซื้อของหรือว่าอะไรเนี่ยเราจะต้องดูดีๆก่อนนะครับว่าไอตัวที่เราซื้อมาเนี่ยมันติดเทรดหรือเปล่า มันติด cooldown อยู่หรือเปล่านะครับในส่วนของกรณีนี้นะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์ของ Dmarket ขึ้นอยู่นะครับผม เราจะสามารถถอนจากของในเว็บเนี่ยออกมาข้างนอกได้ก็คือเราต้องไม่มีตัวที่มันเป็นแม่กุญแจแบบปิดล็อกอยู่นะครับ ก็คือเวลามันปิดล็อกอยู่อย่างเงี้ยฮะ เราจะเอาออกก็คือการคลิกที่ตัวนี้นะครับผมแล้วมันก็บอกว่าคือไอเทมนี้มันไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้นะครับผมก็คือมันติดล็อกอยู่นั่นเองฮะแต่ว่าถ้าเราสมมุติว่าเราเอาตัวที่มัน เป็นแม่กุญแจที่แบบว่าปลดล็อกได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เอามันออกมาได้นะครับผมนี่ฮะก็กดส่งไปนะครับที่ ID Steam ของเรานะครับผม นี่ฮะมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็กด Accept Trade เหมือนเดิมฮะ นี่ครับเขาก็จะส่งมานะครับแล้วแค่กด confirm นะครับแล้วกด Accept ไปเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ของมาอยู่ในคลังของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมี PUBG ด้วยนะ นี่ครับก็จะเข้ามาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยทีนี้เรามาดูวิธีการใช้เจ้าตัว Target กันนะครับผมเจ้าตัว Target เนี่ยก็อารมณ์เหมือนกับว่าเราจะจองของอะไรแบบนี้ครับก็คือสมมุติว่าเทรดเนี่ยมันยังติดอยู่ประมาณ7วันนะครับแต่ว่าเราสามารถซื้อมันไว้ก่อนได้เลยนะครับเมื่อมันครบ7วันแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเอามันออกมาได้เลยนะครับผมโอเคตอนนี้แต่ว่ามันยังเป็น ไอ้นี่อยู่เลยโอเคเดี๋ยวเราลองใช้เลยแล้วกันนะครับ แล้วอันนี้เราก็สามารถพิมพ์ได้นะฮะสมมติว่าผมพิมพ์เป็น AK แล้วกัน นะครับ ทีนี้เนี่ย AK มันก็จะขึ้นมา เต็มไปหมดเลยนะฮะทีนี้ผมไม่รู้เลยว่าอันไหนมันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเลยคราวนี้ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ชื่อปืนก่อนนะครับอันดับแรกแล้วเราลองสุ่มกดอันนี้มาดูผมก็ไม่รู้นะว่ามันคือลายไหน Warm God ละกันอ่ะ Warm God แบบ Factory New นี่ฮะ 1.31 ดอลนะครับผมทีนี้เนี่ยถ้าเราเลือกแบบปลดล็อกเลยก็คือราคามันจะประมาณ 1.3 แต่ถ้าเราเลือกประมาณ5 วันราคามันจะลงมากกว่านี้ไหม6 วันเอนี่อ๋อนี่สามารถเลือกได้ด้วย เราจะเอากี่อันนี่ก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันฮะตรงนี้ แล้วเราลอง จัดไปสัก3 วันแล้วกันฮะลองดูว่า save แล้วก็ Active ดูฮะแล้วมันก็จะให้เราไปดูได้ที่หน้า Target นะครับผมนี่ตรงหน้า Target ของเรานี่ก็จะขึ้นมาแล้วนะอันนี้ผม Active อะไรไว้ด้วยปะเนี่ย <laughs> โอเคกดเข้ามาตรง Active เนี่ยสามารถที่จะกดที่รูปฟันเฟืองเพื่อแก้ไขได้นะครับผมไอ้ตรงนี้ที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร Trade Log ก็คือน่าจะพวกแบบ cooldown อะไรมั้งว่าเราจะเอาแบบ cooldown 1วัน2วัน3วันอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเข้ามาเปลี่ยนได้นะครับว่าเราจะเอ้ยเราไม่เอาแบบ Factory New แล้วเราแบบ Minimal Wear ดีกว่านะครับผมแล้วก็กดอัปเดตได้นะครับตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันสุดท้ายนี้นะครับผมตรง on sale เนี่ยฮะก็คือเราสามารถที่จะเข้ามาแก้ไขได้เหมือนกันนะครับว่าเราจะ เปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับสำหรับของที่เรากำลังขายอยู่นะฮะอาจจะเพิ่มเป็น8วันนะฮะตอนแรกเราอาจจะขายแบบ3วันตอนนี้อาจจะเพิ่มมาแบบกี่วันก็ได้อะแล้วแต่เลยแต่เราก็สามารถแบบอัปเดตได้เหมือนกันโอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักทุกคนครับอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะบ๊ายบาย